สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง รายการที่จะร่วมกันค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์ผลงานออกแบบ แปลกใหม่ แหวกแนว สุดปัง ผ่านรายการเกมโชว์รูปแบบการแข่งขันเวิร์กช็อปสุดมัน และขอเปิดตัวครูใหญ่แห่งโรงเรียนศิลปะและการออกแบบ ครูพี่วิว มามอบหมายภารกิจคอร์สเวิร์กช็อปกันครับ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ The Creator เปิดพอร์ตสุดปังกันนะคะ หวังว่าเทปที่ผ่านมาเนี่ยทุกตอนน่าจะถูกใจน้องๆ ใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่วิวดูแล้วนะคะ น้องๆ มัธยมเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ส่งมาแต่ละโจทย์นะคะ ว้าวๆทั้งนั้นเรียกว่าท้าทายครูพี่ๆของเราทั้งจริงนะคะ งั้นวันนี้ก็อีกเช่นกัน น้องๆ มัธยมเนี่ยเขาตามสถานการณ์ปัจจุบันกันมากเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงทำยังไงดี เราจะมาออกแบบนะคะ รถหรือยานพาหนะในรูปแบบไหนดีที่มันจะเหมาะกับการใช้พลังงานไฟฟ้าค่ะ วันนี้เราก็มีนะคะ ครูพี่กิ้วค่ะ หรืออาจารย์ประวินรุจิเกียรติกำจร แห่งภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรมค่ะ ท่านเชี่ยวชาญในการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือ Product Design มาก ๆ และแน่นอนโจทย์จากน้อง ๆ มัธยมวันนี้นะคะ ที่บอกว่า โอ้โห น้ำมันแพงจะทำยังไงดี มาใช้รถไฟฟ้ากันดีไหม แต่รถไฟฟ้าอาจจะแพงหรือว่าไม่ตอบโจทย์ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาโจทย์ท้าทายจากน้องๆนะคะ มาให้ครูและก็พี่ๆนะคะ ได้มาร่วมกันขบคิดนะคะว่ารถหนึ่งต้องใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ใช้น้ำมัน และก็ต้องออกแบบให้สวยงามนะคะ แล้วก็ว้าวให้ถูกใจวัยรุ่นซะด้วย เป็นยังไงงั้นตามพี่วิวมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ
พบกับครูใหญ่ของโรงเรียนศิลปะและการออกแบบกันไปแล้ว ขอแนะนำอาจารย์พิกิ้ว หรืออาจารย์ปวิน รู้จิตเกียรติกำจร จากภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรม มาชมผลงานสร้างสรรค์สุดเจ๋งของอาจารย์พิกิ้วกันครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประวินรุจิเกียรติกำจรผมสอนอยู่ที่ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรม คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ น้องๆหลายคนก็จะเรียกผมว่าอาจารย์พี่กิ้วนะครับ ที่มาจากคำว่า thank you ครับ โดยที่ผมเนี่ยจะสอนวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ และก็การออกแบบยานยนต์นะครับ โดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมได้ยินข่าวมาว่าเราจะมีการ challenge ในการออกแบบยานพาหนะไฟฟ้านะครับ ซึ่งผมเนี่ยคิดว่า มันจะต้องเป็นผลงานออกแบบที่น่าสนใจมากๆแน่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลงานการออกแบบยานยนต์ไฟฟ้าของนักศึกษาเราเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
สำหรับ EP นี้นะครับเรามีโจทย์จากน้องๆม.ปลายทางบ้านอีกเช่นเคย โดยทางอาจารย์พี่วิวได้คัดเลือกโจทย์มาให้ในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ เศรษฐกิจในช่วงนี้ค่าของก็ยังแพง ค่าข้าวโรงอาหารก็ยังมา ค่าวินก็ไม่เบา สองแถวก็ยังเอา ค่าน้ำมันก็ไม่มีใครช่วยบรรเทาโย อุ้ยขอแรปคลายเครียดนิดนึงนะครับ โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ อาจารย์และพี่ๆ พอดีผมเนี่ย บ้านกับโรงเรียนไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นครับ ทุกวันนี้ยังประสบปัญหาเวลาจะไปโรงเรียนทีไรเนี่ย ค่าวินมันก็ยังแอบขึ้นทุกวันจนตอนนี้ <laughs> ผม ไม่เหลือเงินเก็บเลยครับพี่ๆ ทีเนี้ยผมก็เลยอยากฝากถามอาจารย์เลยพี่ๆว่าพอจะมีไอเดีย ที่สามารถออกแบบยานพาหนะอะไรที่สามารถ ขับขี่ได้ทั้งประหยัดและน่าขี่และเหมาะกับพวกผมในยุคที่ น้ำมันราคาแพงๆอย่างเงี้ยครับและผมยังสามารถแบบขับไปโรงเรียนหรือสถานที่ใกล้ๆได้ครับผมก็อยากฝากอาจารย์และพี่ๆไว้นะครับขอบคุณครับ
เอาละครับ เจอโจทย์ไม่ธรรมดาแบบนี้ เล่นเอาอาจารย์พี่กิ้วและน้องๆนักศึกษาถึงกับคิดหนักกันเลยทีเดียว มาดูกันครับว่าน้องๆทั้งสองคนจะสร้างสรรค์รถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังไง ให้ทั้งสวยและก็ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมครับ
สวัสดีครับพี่นายกับประดิษฐ์รักไทยนะครับหรือว่าเรียกพี่ว่าพี่เฟิร์สนะครับก็พี่มาจาก คณะ สถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ สาขาศิลปะอุตสาหกรรมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออภิชุตไฟทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อพิการนะครับผมอยู่ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรมนะครับ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบนะครับผม วันเนี้ย พี่ได้ยินมาว่ามี challenge มาจากน้องๆชั้นมัธยม ที่จะมาออกแบบรถยนต์ไฟฟ้านะครับ บอกเลยพี่น่ะสบาย ไม่ว่าจะเป็นยังไง ติดตามในรายการได้เลยครับ
ผมคิดออกแล้วครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาให้พี่ๆแข่งกันออกแบบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วก็รถสามล้อไฟฟ้า อีกสักคันหนึ่งดีไหมครับที่สามารถประหยัดพลังงานได้ ตัวพี่ๆลองของตัวเฟิร์สเนี่ยลองออกแบบมอเตอร์ไซค์ที่เอาไว้ใช้สำหรับเมืองท่องเที่ยว
อืม
นะครับ
ได้ครับ
ที่สามารถใส่ของได้แล้วก็ ทำให้มันผลิตได้ง่ายด้วยโอเคนะครับ
อ่า ได้เลยครับ
ส่วนของการเราลองออกแบบรถสามล้อ
ครับผม
อืม
ไฟฟ้าสำหรับใช้ในหมู่บ้าน
ครับ
สำหรับผู้สูงอายุนะแต่ให้มันดูน่ารักหน่อยโอเคไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
แล้วอีก2 ชั่วโมงมาเจอกัน
ได้เลยครับ
นะครับโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้น้องๆทั้งสองคนก็ได้ลงมือสเกจไอเดียกันแล้วนะครับ โดยมีอาจารย์พี่กิ้วคอยสังเกตการณ์และพร้อมให้คำปรึกษาตลอดเวลา ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่น่าจะกำลังลุ้นตามไปด้วย เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยน้องๆ แล้วรอชมผลงานกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ถูกใจอาจารย์พี่กิ้วหรือเปล่า
โอ้เฟิร์สเป็นไงบ้างครับ
โอ้ผมรู้สึกสนุกมากเลยครับกับโปรเจกต์นี้
เออตัวนี้ Concept of Design เราเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็เป็นรถใช้งานสำหรับการใช้ในเมืองครับ แล้วก็เป็นรถที่วิ่งคล่องตัวมาก
โอเค
แล้วก็ด้วยความมันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ มันก็สามารถจะวิ่งได้ระยะทางไกล
ครับ
แล้วก็มีขนาดเล็กและคล่องตัวครับผม
เออ ผมว่าตรงเฟรมนี้ก็โอเคนะมันเป็นทรงเปลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่แล้วครับ
แล้วก็ตรงนี้ยูก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องการก้าวของคนนั่ง
อ่า
อาจจะขึ้นยากหรือเปล่านะแล้วก็
ใช่ครับ ก็ต้องทดลอง
ครับแล้วก็ส่วน พักเท้านะของคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนะ
ครับ
อาจจะปรับระยะนิดนึง
โอ้ครับผม
นะ โอเคก็เร่งมือเข้านะครับเดี๋ยวผมไปดูของการเป็นไงครับ
ได้ครับ ครับ
ครับ
Concept of Design ของเรา
ของผมก็เป็นสามล้อไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็คือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคืออยากจะใช้สำหรับกลุ่มคนแก่ที่อยากขับใช้งานภายในซอยแล้วก็รถคันเนี้ยก็ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานภายในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดด้วยเช่นกันครับ
โอเคดี เราลองดูตรง Surface นะครับทำให้มัน smooth หน่อย
ครับ
นะแล้วก็ส่วนหน้าของมันเนี่ยทำให้มันดูน่ารักน่าใช้
ครับผม
เชื้อเชิญให้คนอยากเข้าไปหานะครับ
ได้ครับ
รถเราไม่ได้วิ่งเร็วเนี่ยเราอาจจะดูว่า ตัว คนที่เห็นเขาจะรู้สึกยังไงอยากใช้มันอยากเดินเข้าไปลูบคลำคำผิวมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับผม
โอเคครับสู้ๆนะครับเวลาก็
ได้
งวดเข้ามาเรื่อยๆเร่งมือเข้านะครับทุกคน
โอเคครับ
ครับผม
ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูนะครับ
รถคันนี้นะครับก็เป็นรถไฟฟ้าที่พี่ออกแบบนั่นเอง เป็นรถที่มีขนาดเล็ก รวดเร็วและปราดเปรียว เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง แล้วก็เราสามารถจะขับไปที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าและ ที่สำคัญคือเสียงเงียบด้วย ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถที่มีความพิเศษในการแบบเวลาที่เราจะไปไหนก็ตาม เราสามารถจะ สร้างข้อกำหนดที่ใช้ในการออกแบบรถ เช่น เวลาเราไปที่ไหนเราเจอฝนใช่ไหมครับ รถก็ต้องทนทานต่อการโดนฝน มีระดับกันน้ำแล้วก็ เป็นรถที่ไปที่ไหนก็ตามขับสนุกครับ ก็รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ไม่ปล่อยมลพิษด้วย แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แถมยังลดค่าใช้จ่ายได้ด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องไปเติมน้ำมันแล้วใช้ไฟฟ้าแทนครับ
สำหรับแนวคิดการออกแบบสำหรับผมนะครับก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า3ล้อนะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดหน้าตาดูน่ารักน่าใช้งานนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ใช้งานเนี่ยครับก็จะเหมาะกับ คนแก่ผู้สูงอายุหรือจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบขับในเชิงนันทนาการดูเท่ๆนะครับรถยนต์คันนี้นะครับมีขนาดที่เล็กใช่ไหมครับซึ่งมีข้อได้เปรียบในการใช้งานภายในเมืองและก็ในพื้นที่ที่มี ข้อจำกัดด้วยครับทั้งนี้เองนะครับการดีไซน์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่โฉบเฉี่ยวมีเส้นโค้งมนน่ารักด้วยนะครับซึ่งเป็นภาษาการออกแบบที่ตอบโจทย์กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับสำหรับความยากของโจทย์นี้นะครับคือการคำนวณถึงหลัก ergonomic หรือหลักสรีรศาสตร์นะครับเพราะว่า รถ3ล้อคันนี้นะครับถ้าคิดดูดีๆมีพื้นฐานการออกแบบคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยการออกแบบเนี่ยเราต้องอิงตามการนั่งของคนมาก่อนอันดับแรก ทั้งนี้เองเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องข้อมูลของทางวิศวกรรมมาก่อนและทีนี้เราก็ค่อยตามเรื่องการออกแบบมาทีหลังซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องใช้การออกแบบร่วมกันเป็นทีมอีกทีหนึ่งนะครับ
เห็นการออกแบบของน้องๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับอาจารย์พี่กิ้ว
ในเรื่องของแนวคิดในการออกแบบของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับที่เป็นรถ2ล้อเนี่ย ตัวคอนเซปต์ในการออกแบบของนักศึกษาของเราเนี่ย มีแนวคิดที่ว่าจะทำรถ จักรยานไฟฟ้าสำหรับการท่องเที่ยวนะครับมีที่เก็บของเนี่ย จำนวนมากนะครับและสามารถใส่ของที่ อย่างสมมตินักท่องเที่ยวไปเที่ยวในทะเลอย่างเงี้ยครับก็จะมีชุดที่เปียกหรือผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีช่องเก็บของที่สามารถระบายอากาศได้นะครับ โดยที่วิธีการออกแบบการทำโครงสร้างให้สามารถผลิตได้ในประเทศเนี่ยเป็นแนวความคิดหลักและก็ ราคาไม่แพงนะครับสามารถที่จะ afford ได้โดยผู้ประกอบการทั่วไปนะครับ ส่วนตัวรถสามล้อเนี่ยจะเป็นรถที่มีความเร็วไม่มากแล้วก็ มีพื้นที่ต่ำนะครับสามารถที่จะทำให้ ตัวผู้ใช้ซึ่งอาจจะเป็นผู้สูงอายุแทนที่จะไปขับรถมอไซค์ ซึ่งอาจจะเสี่ยงกับการล้มเนี่ยเราก็ใช้เป็นรถสามล้อแทนนะครับนั่งขับได้สบายมากขึ้นนะครับมีหลังคาที่ป้องกันแดดฝนแล้วก็ ไม่ล้มง่ายๆเหมือนรถมอไซค์นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้อดี ของตัวรถสามล้อไฟฟ้าครั้งนี้ครับ
น่าสนใจและเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ผลงานของทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า ผลงานของใครจะถูกคัดเลือกให้เป็นผลงานสุดปังในวันนี้ และตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงการตัดสินผลงานกันแล้ว ลองไปฟังความคิดเห็นจากอาจารย์พี่กิ้วกันดีกว่านะครับ ว่าชิ้นไหนจะปังถูกใจ และตอบโจทย์ความสวยงามและการใช้งานในมุมมองของอาจารย์พี่กิ้วครับ
โอเค พวกเรา ก็ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์กันนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ วางปากกาได้เลยครับ เยี่ยมมากนะครับ ไหนขอดูแต่ละคนหน่อยสิครับ ของเฟิร์สเป็นยังไง
คิดว่างานเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยดีโอเค
ใช่ครับ
ผมชอบส่วนของไฟหน้ามาก
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็ ตัว body design ตัวตะแกรงเก็บของสำหรับ คนที่ใช้บรรทุกสัมภาระนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับ
อืมครับผม
คู่สีก็ดูดีนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
เยี่ยมเลยครับ ส่วนของ การนะครับ อันนี้ก็ surface สวยสวยมากนะ ก็คิดว่าถ้าเป็นเรื่องของระบบการผลิตจริงเนี่ยก็น่าจะทำงานได้ง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราไม่ใช้ความเร็วสูงนัก
ครับ
นะ ก็น่าจะทำให้ผู้ใช้ปลอดภัย นะ เป็น3ล้อก็ น่าจะล้มยาก
ครับ
นะครับ ความเร็วเราไม่สูงเนาะ ไว้ใช้ในหมู่บ้าน
ครับ
เป็นอันว่าถ้าให้ผมเลือกผลงานนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ผม คิดว่านะครับ ผมขอเลือกเป็นรถ3ล้อนี้แล้วกันนะครับ ยินดีด้วยนะครับการครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ครับผมก็ต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ให้โจทย์มาน้องๆมัธยมปลายที่มีความสนใจในการออกแบบยานยนต์นะครับ ก็เตรียมตัวซ้อมมือหัดวาดรูปนะครับ ชอบการ์ตูน ชอบรถแข่ง หรือ เรื่องอื่นๆนะครับที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการใช้งานในยานพาหนะของคนทั่วไปเนี่ยเราพยายามติดต่อข่าวสาร ติดตามเทคโนโลยีต่างๆ ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในโลกปัจจุบันนะครับ ซ้อมมือไว้แล้วมาเรียนด้วยกันที่นี่นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับในวันนี้รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้า จะมีการแข่งขันการออกแบบ ด้วยโจทย์อะไรกันอีก และจะยากท้าทายผู้เข้าแข่งขันแค่ไหน พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ